ส่วนการส่งเสริมให้คนไทยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส จะจัดงานประมูลขายบ้านมือสองต่อเนื่องครับ โดยปีนี้จัดขึ้นแล้วสามารถจำหน่ายทรัพย์ได้ถึง หกร้อยยี่สิบห้า รายการ ธอสครับเปิดเผยผลการจัดประมูลขายบ้านมือสอง ธอส ประจำปีครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยสามารถจำหน่ายทรัพย์ได้ หกร้อยยี่สิบห้า รายการ คิดเป็นมูลค่า เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นทรัพย์ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สองร้อย รายการ คิดเป็นมูลค่า สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท และทรัพย์ในเขตภูมิภาค สี่ร้อยยี่สิบห้า รายการ คิดเป็นมูลค่า สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยทรัพย์ที่มีราคาประมูลต่ำสุดครับที่มีผู้ประมูลซื้อได้ ได้แก่ห้องชุดขนาดเนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดหกเจ็ด ตารางเมตร เขตบางเขนกรุงเทพ ปิดประมูลในราคาเพียง แปดหมื่น บาทเท่านั้น ขณะที่ทรัพย์ที่มีราคาประมูลสูงสุดได้แก่อาคารพาณิชย์ เนื้อที่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา ในอำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีครับ ปิดประมูลด้วยราคา เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท เนื่องจากเป็นทรัพย์ที่อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว เส้นทางคมนาคมสะดวกเหมาะแก่การทำการค้า ส่วนรายการทรัพย์เด่นนะครับที่เป็นรายการเด่นและก็มีผู้เข้าร่วมสู้ราคาในการประมูลมากที่สุดถึง สิบ ราย ได้แก่ห้องชุดขนาดเนื้อที่ สี่สิบสามจุดหกหก ตารางเมตร เขตดินแดงกรุงเทพครับ ปิดประมูลได้ในราคา สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากเป็นทรัพย์ที่อยู่ใจกลางเมือง และอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งนี้ผู้ชนะการประมูลครับจะได้สิทธิ์รับสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำสุดนานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือนสำหรับผู้ที่พลาดการประมูลในครั้งนี้นะครับ สามารถร่วมประมูลครั้งต่อไปได้ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ทางออนไลน์คือ จี เอช บี Online Auction หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ